อารยวิถีใหม่สู่ความอุดมสมบูรณ์บนพหุวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านโป่งเกตุ ตำบลซับสนน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง มีที่ตั้งอยู่ชายแดนของจังหวัดสระบุรี เขตติดต่ออำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี และอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จัดการเรียนรู้อารยเกษตร ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้วยหลักสูตรแบบ บี ปฏิบัติการอารยเกษตร และแบบ ซี บูรณาการอารยเกษตร สมรรถนะหลัก พึ่งตนเองได้ บนอารยวิถีใหม่ สมรรถนะเฉพาะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีทักษะฟื้นฟูดิน น้ำ ป่า ต่อยอดความถนัดเป็นทักษะอาชีพ เป็นผู้ประกอบการ ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก วิเคราะห์ เลือก ตัดสินใจ พัฒนาความสนใจเป็นความถนัด ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม รู้จักสังคมพหุวัฒนธรรม มีจิตสาธารณะ ค้นพบความสนใจของตนเอง ระดับปฐมวัย รัก และเห็นคุณค่า เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ทักษะพื้นฐานอารยเกษตร สู่สมรรถนะอารยเกษตร พึ่งตนเองได้ เป็นที่พึ่งให้ผู้อื่น บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
ผลการดำเนินงาน การขยายผลโรงเรียนอารยเกษตร การดำเนินงาน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยการนำหลักห้าเปลี่ยนมาปรับใช้ดังนี้ เปลี่ยนห้องเรียนจากห้องเรียนคลาสรูม เป็นห้องเรียนโลกกว้าง ที่ทุกคนเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียน เปลี่ยนวิธีการเรียน จากเดิม นักเรียนเป็นผู้เรียน พลิกโฉมห้องเรียนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของร่วมกัน มีการจัดระบบดูแลแบบสหกรณ์โรงเรียน แบ่งผู้รับผิดชอบตามความสนใจ โดยคละชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในทุกๆฐานการเรียนรู้ เพื่อเป็นการฝึกฝนให้เด็กรู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างพี่กับน้อง นักเรียนได้ดูแลฐาน ได้เห็นปัญหา และได้ค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยมีครูประจำฐานเป็นที่ปรึกษา ให้นักเรียนขึ้นมาเป็นผู้นำการเรียนรู้ เปลี่ยนวิธีการสอนจากครูผู้สอนเปลี่ยนบทบาทเป็นโค้ช คอยให้คำแนะนำ ทัก ท้วง ถาม เปลี่ยนเปิดรั้วโรงเรียน ให้ผู้ปกครองชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และเปลี่ยนการเรียนรู้เป็นช่วงชั้น สร้างการเรียนรู้ร่วมกันในทุกช่วงวัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียนเป็นสำคัญ ปลูกฝังทั้งวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต
การขยายผล โรงเรียนบ้านโป่งเกตุได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นโรงเรียนโค้ชให้กับโรงเรียนในโครงการโรงเรียนอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย โคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวัง สพฐ ในรุ่นที่สอง ดูแลโรงเรียนในภาคกลางและจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนบ้านโป่งเกตุได้รับโอกาสให้ร่วมงานการประชุมนานาชาติว่าด้วยการจัดการทรัพยากรดินและน้ำ International Soil and Water Forum สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกิจกรรมการแสดงไหว้ครูแม่ไม้มวยไทย และร่วมแสดงละคร Journey to Success from Dirt to Living Soil ณ โรงแรมอนันตา กรุงเทพมหานคร นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านโป่งเกตุได้มีโอกาสต้อนรับการเยี่ยมชมและถ่ายทำวิดีโอ การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบวิถียั่งยืน โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวัง ของ มิสเตอร์ แอนดรูว์ เมริสัน อาจารย์ด้าน Permaculture จาก Oregon State University ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณวิภา ภิญโญโชติวงศ์ คณะกรรมการมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ และคณะ
ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโป่งเกตุ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นโรงเรียนโค้ชให้กับโรงเรียนในโครงการอำเภออารยเกษตร และโครงการโคกหนองนาข้าราชบริพาร หน่วยงานราชการในพระองค์ โรงเรียนอารยเกษตร คือกระบวนการเคลื่อนอย่างเป็นขบวนบวร สร้างคนดี มีภูมิคุ้มกันสู่สังคม วิถีดีงาม ร่วมกันอย่างมีความสุข